หอมเนื้อมากเลย ตรงมันโคตรอร่อยโหมันแบบสุดยอดอ่ะ กินกับข้าวเหนียวคือเลิศ สวัสดีค่ะทุกคนทีมก็อดซิลล่าวันนี้เราจะไปกินให้ยับที่ถนนคนเดินบางแสน นี่พร้อมกระเป๋าเดินทางของมิก้ามุงมิงมาก
พร้อมจะเดินทางแล้วครับ
นี่น้องฉลามแม่ก่อนจะออกเดินทางอยากจะกินอะไรแซ่บๆหน่อยแซ่บๆเหมือนปากพิม
หมายถึงสีปากแหละใช่ไหม
ถ้าอยากอร่อยง่ายๆแบบกรอบแซ่บซี้ดต้องนี่เลยนอติลูสน้ำพริกทูน่ากรอบที่สำคัญกินกับอะไรก็เด็ดผู้เป็นสปอนเซอร์ใจดีของเราในคลิปนี้ของเรานั่นเองค่ะทุกคน เขามี2รสชาติมีรสฮอตชิลลี่กรอบแซ่บถึงพริกถึงเครื่องและรสต้มยำกรอบซี้ดถึงเครื่องต้มยำสั่งเรียบร้อยทุกคนนอกจากอร่อยกรอบแซ่บซี้ดแล้วยังมีโปรตีนจากเนื้อปลาทูน่าและโอเมก้า 3 และที่สำคัญไม่มีผงชูรสนะคะทุกคนมีขายที่ 7-Eleven และร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือประเทศทั่วไป มาแล้วทุกคนนี่ นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้ น่ากินมาก อันนี้รสฮอตชิลลี่ทุกคนแซ่บนะกรอบแซ่บเลย นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้อันนี้รสต้มยำโอ้กลิ่นถึงมาลอง มันกรอบจี๊ดถึงเครื่องต้มยำจริงๆนะทุกคนวิอยากลองมากินกับข้าวเหนียวไก่ย่างเลยทุกคนเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปซื้อแป๊บ อ้าว
เฮ้ย
ไอ้หนูเอ้ย
เฮ้ย
ผ่านไปผ่านมาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างกับข้าวไข่เจียวยายไหมลูก
คุณยายหลงมาทางไหนเนี่ย
ไม่รู้ประตูบ้านเปิดอยู่ก็เลยขึ้นมา
เอายายเอาหมดเลยเหมาหมด
อุ้ยใจดีจังเลยแม่คุณเอ้ย
ตึง
ตังค์อะลูก
ไม่มีอ่ะ เอานี้ไปแทนป้า
ของดีนี่ของดีขอบคุณมากนะหลานได้ไปละ
เอาลองกินทีละอย่างข้าวเหนียวไก่ย่างจะดึงโหชิ้นใหญ่มากนี่มาลองกินปึ๊บลองกินกับรสฮอตชิลลี่ดู กรอบได้ยินไหม มันเข้ากับไก่ย่างนะทุกคนนี่ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวเปล่าๆยังอร่อยเลยเดี๋ยวมาลองกินกับข้าวไข่เจียวดูมั่งว่าเป็นยังไงข้าวไข่เจียวแบบ basic เอาจริงๆป่ะข้าวไข่เจียวกินคู่กับน้ำพริกอะไรก็อร่อยนี่ เบิ่มเบิ่มคำนี้ เต็มปากเต็มคำมากมันเพิ่ม texture ความกรอบนะทุกคนเฮ้ยมิติใหม่นี่ไข่ต้มสวยๆอะมาตุมพิมพ์มีเทคนิคต้มไข่7 นาทีสวยแบบนี้เลย นี่เลย เฮ้ยกินกับอะไรก็เด็ดจริงทุกคนสำหรับพิมพ์รู้สึกว่ากินกับข้าวไข่เจียวอร่อยสุดเลยนอติลูสน้ำพริกทูน่ากรอบกินกับอะไรก็เด็ดจริงๆแต่ตอนนี้พิมพ์ขอตัวรีบไปบางแสนก่อนเดี๋ยวรถติดเดี๋ยวไปไม่ถึงไปไม่ทันไปกันไปกัน นี่ อะไร
ไปด้วยลูกเอ้ยบ้านยายอยู่ชลบุรี
เอาเหรอ
หลงมาสมุทรปราการได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
ลงมาไกลเนาะยายไป
ไปลูกไปไป
เอาไปด้วย
โอ้ยของดีอีกแล้ว
กินระหว่างทาง ไปกัน ถึงถนนคนเดินบางแสนแล้วทุกคนท้องฟ้ากำลังสวยพระอาทิตย์กำลังตกดินลมกำลังเย็นสบายก่อนหน้านี้คือร้อนมากไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินกันพี่กาบอกว่าช่วงหนึ่งตอนม.ปลายนางมาบ่อยมากแล้วพี่โมบอกว่าที่เนี่ยมันมีร้านอะไรวะร้านไอติมปะ
ร้านขนมแต่เป็นรถตู้
มี เป็นร้านขนมอยู่ร้านหนึ่งก็อร่อยเหมือนกันพิมก็เลยว่ามันจะเป็นยังไงลองดูภาษาอังกฤษที่นี่คือ Walking Street บางแสนนะคะมันเป็น feel แบบตลาดถนนของวัยรุ่นนะเด็กม.บุรพาหรืออะไรเงี้ยเขาจะชอบมาเดินเล่นกันแล้วเท่าที่ดูนะเสื้อผ้าเยอะมากไม่เห็นของกินเลยแต่ตะกี้ตอนที่ขับรถผ่านใช่ก็เห็นว่าตลาดมันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีหลายซอยอยู่เด้อไม่ชอบท้องฟ้าสีส้มๆ สีกำลังน่ารักโรแมนติกแล้วก็ถนนคนเดินที่นี่ก็ติดทะเลเช่นกันนะครับแต่ feel มันก็คล้ายๆเลียบด่วนตลาดรถไฟอะไรอย่างนี้อยู่นะ มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่พิมพ์รู้สึกสนใจมองไปตอนแรกคิดว่าเป็นกล้วยแต่มองไปมองมาก็ไม่ใช่กล้วยมันชื่อเจ้าจ๋อ20 บาทมีบลูเบอรี่กล้วยพิซซ่าเผือกสตรอเบอรี่คัสตาร์ดชีสถังขยะช็อกโกแลตแต่พิมพ์ก็ไม่ get ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวลองซื้อมากินก่อนนะ ถามแม่ค้ามาแล้วมันคือขนมปังที่มีไส้อยู่ข้างในนั่นแหละ เอ้ยน้ำตรงนี้ใสนะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมแต่ใส
เออ สายดูดิ
เห็นเลยอ่ะ โอ้ยลมปิวลมพัดตึงมากอ่ะนี่หน้าตามันคล้ายๆกล้วยอยู่นะลอง ไปชีส อยากเต้นแอโรบิกกับเขาเลย อันนี้พิซซ่ามันมีซอสมะเขือเทศอ่ะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกถึงพิซซ่าเท่าไหร่แต่ด้วยความ20 บาทมันก็โอเคนะกินเล่นๆอันนี้คัสตาร์ด เฉยๆ เรากินเล่นๆได้ราคาไม่แพงร้านอื่นต่ออยากกินอันนี้มันชื่อบัสกริลเอาถ้วยเล็กชีสหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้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 
ชอบเลีย
โอ้ ชื่ออะไรอะคะ
Snowman
อ๋อน้อง snowman น่ารัก
เฮ้ยมองกล้องด้วย
ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าเป็นซอสบัสกิลเป็นซอส special ของทางร้านแต่ถ้าพี่พิมพ์เดาน่าจะเป็นบาร์บีคิวน่าจะนะอันนี้ถ้วยเล็ก50 บาทแล้วพิมพ์ก็เพิ่มชีสเข้ามาด้วย เฮ้ยอร่อยนะ feel มันเหมือนจะบาร์บีคิวแต่ก็ไม่ใช่แต่ว่าหมูอ่ะหมูชิ้นใหญ่ใช่ไหมตอนแรกคิดว่าจะเหนียวแต่คือมันนุ่มมากเลยอ่ะเหมือนสตูแต่ก็ไม่เคยกินสตูแต่มัน feel แบบนุ่มๆหอมๆอร่อย อร่อยเลยชอบพี่ก้าพี่ก้ามาลอง ดีมากดีจนแบบอยากทำกินเองที่บ้าน <laughs> เขาทำได้ไงไม่รู้ชิ้นหมูมันใหญ่นะแล้วมันก็แบบไม่เหนียวไม่แข็ง
อร่อยเลย
อร่อยเลยชอบ
ดีร้านนี้
อ่ะร้านอื่นต่อ มีร้านยำด้วยทุกคนราคาไม่แรง50 บาทอยากลองไปลองเอายำหอยแครงกับยำกุ้ง เท่าไหร่อ่ะ60 บาท ถูกนะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พิมพ์มาเห็นไข่ปลาหมึก20 บาททุกคนถูกมาก ใช่ไหมปกติมันราคาเท่าไหร่วะ
ถ้ากรุงเทพก็35 40แต่ไม้ใหญ่กว่านี้หน่อย
ต่อไม้อะนะ เอาอันนี้อันนึงเดี๋ยวซื้อก่อนอย่าไปหามุมกิน
อ้าวแวบไปร้านนู้นซะแล้วไข่ปลาหมึกยังไม่ได้เลย
ดูทรงแล้วน่าจะหิวใช่ไหมเพื่อน
อดอยากปากแห้งมาจากไหนไม่รู้อะ
เห็นขนมจีบน่ากินก็เลยซื้อ8 ลูก20 บาทแล้วตะกี้คือตกใจมากเวลาขนมจีนอ่ะเขาก็จะใส่พวกแบบกระเทียมเจียวจีโฉก็คือจบใช่ไหมแต่นี่เขินเขาราดซอสพริกมาด้วยอ่ะ เป็นสูตรเฉพาะที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวกิน
แปลก
รอปลาหมึก เรียบร้อยอยากรู้มากเลยอยากรู้ว่าขนมจีบกับ น้ำพริก
ซอสพริก
ขนมจีบกับซอสพริกมันจะเป็นยังไง พอได้นะแต่กินซอสจิโชอ่ะมันแปลกๆอ่ะ เฉยๆแต่มันก็พอได้นะปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอันนี้พิมพ์สั่งไข่ปลาหมึกไป2ไม้แล้วก็เป็นปลาหมึกปกติ1ไม้80 บาททั้งหมดไข่ปลาหมึกกัน น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาติดหวานอ่ะคือหน้าตามันดูแซ่บนะแต่กินจริงๆแล้วมันหวานแต่เนื้อปลาหมึกก็คือโอเคเลยใช้ได้ ยำกุ้งและหอยของเรานั่นเอง ยำหอยแครงดีไม่เหม็นไม่คาวไหนขอลองกุ้งกุ้งตัวไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ราคา50 บาทเองอ่ะ เอ้ยดีก็สดดีไม่แย่เลยอะด้วยความที่มันมีไอเนี่ยตะไคร้ปะมันเลยทำให้กลบกลิ่นคาวได้เยอะมากแล้วมันก็โอเคเลยสำหรับพิมพ์รู้สึกว่าคุ้ม ชอบเลยดีเลยเดี๋ยวหาอย่างอื่นกินต่อ นี่ทุกคนตะกี้ให้พี่โมลองชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดที่พิมบอกว่ามันหวานนะพี่โมบอกว่าไม่เป็นไรพี่หวานกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอีก <laughs> เขากำลังแบบว่ามีความรักไงเขากำลังหวานแต่พอนางกินปุ๊บนางก็บอกว่า
คิดว่าตัวเองหวานแล้วหวานกว่าวะ
<laughs> กินของคาวมาอยากกินอะไรหวานๆนมสดปั่นสตรอเบอรี่เขาไม่ได้เอาเครื่องปั่นสตรอเบอรี่นะพี่เขาเอานมสดไปปั่น
ไปสั่งไป
เอาหนึ่งแก้วค่ะเอาหวานน้อยได้ค่ะ ได้มาแล้วน่ารักไหมเป็นถุงพลาสติกเป็นรูปกระต่ายแล้วพี่ก้าก็สั่ง beef grill เนื้อย่างไร้เทียมทานเดี๋ยวเขากินแป๊บหนึ่ง ร้านเขาชื่อฉ่ำๆ โอเคดีนะเลือกความหวานได้ด้วยว่าจะเอาหวานปกติหรือหวานน้อยถือว่าโอเคเลยใช้ได้40 บาท แน่ เนื้อย่าง หอมเนื้อมากเลย รสชาติโอเคแต่เนื้อแอบแห้งไปหน่อยนึง ตรงมันก็อร่อยไม้ละ10 บาททุกคนโอเคเลยนะถือว่าโอเค ไปต่อ น้ำลูกสำรองก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรไม่เคยกินอยากรู้เดี๋ยวซื้อเอาอันนึงค่ะ
อันนี้นะคะ
ค่ะถ้าสังเกตจะเห็นว่าพิมพ์แมสสีเปลี่ยนไปไม่ใช่อะไรตะกี้กำลังจะใส่แมสแล้วหูคือขาดโป๊ะเลยพี่โมก็เลยบริจาคแมสอันนี้มาให้พิมพ์ขอบคุณนะคะพี่โม น้ำลูกสำรองเขาบอกมีสรรพคุณด้วยนะแก้ร้อนในแก้ไอแก้เจ็บคอแก้กระหายชุ่มคอชื่นใจช่วยสลายไขมันหน้าท้องได้ดี จริงเหรอเนี่ยหากดื่มเป็นประจำทุกๆเช้า ไปเหมามาได้ปะ <laughs> ช่วงนี้คือพุงเยอะมากช่วยชะล้างไขมันสะสมในลำไส้ให้สะอาดลดสารพิษตกค้างทำให้สุขภาพดีผิวพรรณสดใส
มันครอบจักรวาลจังอะ
เบอร์นั้นเลยนะลองรสชาติลองดูรสชาติ
ไปที่อื่นกัน
ลองกินก่อนมันไม่ได้แย่แต่มันนะ <laughs> กินดี งงสิ
เฮ้ย
ใช่ไหมงงไหม
อยากลองอ่ะ
อ่ะลองดิลอง
มันแปลกเหรอ
คือรสชาติมันไม่ได้แย่นะ
รสชาติไม่แย่แต่มันเซอร์ไพรส์
เออ
พี่โมจะรู้ว่ามันเซอร์ไพรส์ยังไง
เขาเอาเฉาก๊วยปั่นมาให้กินเหรอ เหมือนกินเฉาก๊วยที่ไม่หวานอ่ะ
Feel เหมือนวุ้นที่เอาไปปั่นเละๆโคตรๆอ่ะแล้วก็เป็นกลิ่นน้ำลำไยอ่ะโอเคนะไม่แย่แต่แค่เราเซอร์ไพรส์เฉยๆว่าเอ้ยทำไมมันมีสัมผัสนี้อยู่ในน้ำด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากลองกินนะครับก็มาซื้อได้ขวดละ13 บาทแอบนิดนึงเหมือนกันนะปกติมันจะ10 บาทไงถ้าเกิดเป็นน้ำแต่นี้13 บาทก็เลย3 บาทมาจากไหนนะอะไรอย่างเงี้ยไปต่ออยากกินเห็นพุดดิ้งแล้วอยากกินอันละเท่าไหร่คะ
ตัวละ25ครับ
เอา2 อันค่ะอย่างละรสยังไม่หมดเลยฝากถือหน่อยพี่
กินด้วยก็ได้นะ
โอ้โห ถังขยะอยู่ไหน
เฮ้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นอย่าทิ้งเสียดายกินแล้วลดหน้าท้องได้ด้วยนะ พี่ก้านางแพ้คอหมูย่างเห็นแล้วต้องซื้อ แล้ว
ขอเงินครับ เฮ้ยจ่ายตังค์
เอาไป เท่าไหร่อ่ะ
100 บาทประมาณ300 กรัม
ลองไปชิมดูเดี๋ยวซื้อหามุมเพราะตอนเนี้ยยิ่งดึกคนยิ่งเยอะไปเจอกะเพราอยู่ร้านหนึ่งเขาบอกว่ากะเพราขาดบาทมีเป็นเนื้อกระเทียมด้วยอ่ะ ก็น่ากินเนาะเพราะดูทำน่ากิน พิมไม่เคยกินปูทอดปูแบบปูตัวเล็กๆทอดไม่เคยกินแล้วมันเห็นว่ามันมีร้านขายอยู่ปูทอดกับกุ้งทอดทุกกล่อง40มันรวมกันเท่าไหร่อะคะ
40ครับเหมือนกันครับ
อ๋อรวมกันเอาหนึ่งค่ะ ก็กินไปเลยได้เลยขอบคุณค่ะ หลังจากที่รอเก้าอี้นั่งกันมาสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าด้วยความที่คนเยอะมากแล้วก็เหมือนฟ้าฝนกำลังจะไล่เราให้กลับห้อง <laughs> เพราะฝนตกนะลองกินกันพ่อค้าบอกว่ากินได้แต่ว่าระวังก้างติดคอก็เลยงงก้างปูกับกุ้งมันมีก้างเหรอ
กล้ามเปล่ากล้าม
มันคือปูอะไรวะปูม้าเหรอ
ปูม้าจิ๋วเหรอ
อ๋อเหรอน่าจะใช่ยังไม่ทันโตเลยลูกเอ้ย
กรอบมากอะ
ดีนะเฮ้ยมันมีความเค็มแบบเค็มอร่อยชอบพิมชอบตรงนี้40 บาทเฮ้ยอร่อยเคี้ยวเพลินมากเลยอะ ตัวเล็กแต่แอบมีเนื้อนะมาลองกะเพราดีกว่ากะเพราขาดบาทกะเพรา29 บาทพิมพ์ซื้อ2 อันเป็นกะเพราสูตรดั้งเดิมกับเนื้อกระเทียมอ๋ออันนี้เป็นเนื้อกระเทียมห่อละ29
เนื้อก็
บาทนะครับ อันนี้กะเพราเดี๋ยวพิมพ์ลองกินเนื้อกระเทียมก่อนอุ้ยเยอะนะเป็น29 บาทที่เยอะอยู่นะ
กินได้2 คนเลย
จริงๆเยอะนะแอบล้นมือเลยตะกี้มาลอง โอ้กลิ่นดี แอบติดหวานนิดนึงนะแต่ใช้ได้กลิ่นเนื้อหอมดีพิมว่าเป็นเนื้อกระเทียมที่พี่โมชอบเพราะพี่โมชอบกินหวานโอเคเลยอ่ะชื่ออันนี้เป็นกะเพราเนื้อ อร่อยนะเผ็ดแบบชอบอ่ะขออีกคำ อร่อยเอาจริงๆปะห่อเดียวอ่ะอิ่ม29 บาทถูกด้วยรสชาติอร่อยผมชอบอร่อยหอมอร่อย ชอบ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 ขอเก็บก่อนเดี๋ยวเอากลับไปกินที่โรงแรม คอหมูย่าง
อู้เงาประกาย
นี่คอหมูย่าง
ระยิบระยับ
คนสันเพชรโหมันแบบสุดยอดอ่ะขอแค่ตัวเนื้อก่อน ตัวเนื้ออร่อยเลยลองน้ำจิ้มลองน้ำจิ้ม จะตายไม่ตายดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มยังไม่ค่อย101ถือว่าเป็น101ที่ได้หมูค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยดูได้หมูแบบโอเคเลยไม่แย่ไม่น่าเกลียดหมูอร่อยกินกับข้าวเหนียวคือรสอภิกาลอง
ผมละรักความระยิบระยับนี้เหลือเกิน น้ำมันต้องแบบกระจายอะน้ำจิ้มมะขามแปลกๆ
ไม่มีข้าวคั่วด้วยสำคัญนะน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยมันต้องมี ข้าวคั่วนะ พุดดิ้งชานมไต้หวันคือพี่มาเป็นคนชอบกินชานมไต้หวันมากรู้สึกว่ากลิ่นชานมไต้หวันมันเป็นเอกลักษณ์และเพิ่งเคยเห็นพุดดิ้งชานมไต้หวัน อย่าขยี้มากอย่าขยี้มาก
คนกินโต๊ะที่เราทำเหลือไว้นี่
โอ้ยแย่จริงๆเลยเนาะใครก็ไม่รู้ทำเลอะเนี่ยแย่จากสีพุดดิ้งมันใสเนาะ อันนี้มันเหมือนเป็นแบบวุ้นๆบุกๆใสๆอะไรเงี้ยแล้วคำว่าชานมไต้หวันของเขาก็คือไอตัวน้ำเนี่ยมันคือชานมไต้หวันแต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่โอเค25 บาทแต่ถ้าตัวเนื้อพุดดิ้งอ่ะถ้ามันเป็นเนื้อแบบเนื้อนมอะไรเงี้ยมันน่าจะอร่อยกว่านี้เดี๋ยวเช็ดโต๊ะด้วยใครไม่รู้ทำหกโอ้ยแย่ ไอสะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิม เจอร้านทะเลดองชิ้นละ10 บาทแล้วจริงๆอ่ะไม่ได้สนใจราคาหรอกแต่ว่าเห็นว่าตัวปูไข่มันล้นมาก
โอ้
ชิ้นเล็กนะแต่ว่าไข่มันล้นนะก็เลยอยากกินเอาสักหน่อยหนึ่ง <laughs> อ๋อนี่ทุกคนร้านนี้ที่พี่โมบอกว่าอร่อยมากแต่ว่าเขาเก็บร้านแล้วก็อดกินแต่มันอร่อยมากเลยเหรอพี่โม
มันถูกด้วยอ่ะ
ถูกและอร่อยพี่โมแนะนำถ้าเกิดใครมาแล้วมีโอกาสได้กินก็กินแล้วรีวิวแทนพิมพ์คอมเมนต์บอกพิมพ์ด้วยว่าเป็นยังไงนะนี่ปูดองไข่เยิ้มๆแต่ตัวที่เขาตักมาให้ไข่ไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร10 บาททั้งหมดพิมพ์ซื้อมา40 บาทได้ประมาณ4ซี่ลองชิมดู อร่อยเฮ้ยโอเคเลยเดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดกลิ่นแรงมากอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด ดูเด็ดนะดูแบบดูแซ่บ นี่ แต่พิมไม่ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันมีผักชี พอได้แต่ตัวเนื้อปูเขาดองดีอยู่แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่แซ่บขนาดนั้นแต่ก็เริ่มเผ็ดนะแล้วก็หายไป <laughs> เฮ้ยแต่โอเค ชอบเลยอะประมาณนี้ถนนคนเดินบางแสนถ้าเกิดใครมาพิมพ์แนะนำอยากให้กินไอ้นี่อียำ50 บาทอันนั้นอะอันแรกๆเลยอะอันนั้นอะพิมพ์ชอบรู้สึกว่าราคามันถูกแล้วรสชาติโอเคหมูบาสกิลอันนี้อร่อยมากอร่อยแบบไม่คิดว่าจะอร่อยแต่ก็อร่อยอะอร่อยคุ้มกับ50 บาทที่จ่ายไปแล้วก็กะเพรา29 บาทอันนั้นอะอร่อยสำหรับพิมพ์ชอบเลยอยากลองไอ้กะเพราหม่าล่าดูน่าจะเผ็ดแบบเผ็ดซีดถูกใจแล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำก็คืออันนี้อีทะเลดองชิ้นละ10 บาทอันเนี้ยพิมพ์ชอบปูเขาดองโอเคเลยอะไม่เค็มเกินไปแล้วก็ไม่คาวถูกใจชอบแล้วก็เนื้อปิ้งอะไม้ละ10 บาทอันนั้นก็โอเคมันอร่อยมากแล้วก็อีกอันนึงสำคัญเลยขาดไม่ได้คอหมูย่างร้านนี้อร่อยมากแต่น้ำจิ้มยังไม่แต่คอหมูย่างคือเด็ดและสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนอติลุสน้ำพริกทูน่ากรอบกินกับอะไรก็เด็ดมี2รสชาติรสฮอตชิลลี่กรอบแซ่บถึงพริกถึงเครื่องรสต้มยำกรอบซี้ดถึงเครื่องต้มยำมีขายที่ 7-Eleven และร้านค้าชั้นนำทั่วไปราคาแค่25 บาทเท่านั้นทุกคนหรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็มีนะตามนี้เลย www.nautilusonlineshop.com หรือ Shopee Lazada แต่สำหรับตอนนี้ขอรีบกลับก่อน <laughs> ฝนตกฝนไล่ไม่ไหวแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็เช็คชื่อคลิปนี้ก็คือเป็นชื่อเล่นตัวเองแล้วก็เติมคำว่ากินกับอะไรก็เด็ดอย่างเช่นพิมพ์กินกับอะไรก็เด็ด <laughs> มีการแอบขายตัวเองเบาๆไปแล้วบ๊ายบายขอหนีฝนก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ด่วนเลยป่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวใส่แมสก่อนลืม